ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอพอดีว่า หลอดไฟเจ้าบอกตำแหน่งเกียร์ผมนะครับ อตอนนี้มันขาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำการเปลี่ยน หลอดไฟแสดงตำแหน่งเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยววิธีการขั้นตอนการเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการอถอดเจ้าตัว นี้นะครับ ใช้มือนะครับ ถอดได้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็ให้เราทำการ งัดเจ้าตัวนี้นะครับ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ พยายาม ผลักออกนี้ก็ได้ครับ อยู่อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะทำการ ถอดออกก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมสะดวกเอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็หากท่านใดมีไฟตัดหมอกอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ให้ระวัง สายด้วยนะครับ ระวังขาดนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวครอบเกียร์ออกแล้วนะครับ คือชิ้นนี้นะครับ ก็ จะสังเกตเห็นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวที่ครอบตำแหน่งเกียร์อยู่นะครับ จะเป็นกิฟนะครับ มันเหมือนจะเป็นกิฟขัดไว้นะครับ จะมีอยู่สี่จุดนะครับ ก็จะมีจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการใช้ มือนะครับ พยายาม ปลดกิฟแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการอ่ะ ขยับซ้ายขวาหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำการถอด ยากนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะมีเจ้าแผ่นตัวนี้นะครับ แล้วก็แผ่นตัวนี้นะครับ ขัดไว้อยู่นะครับ อ่ะก็นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการอ่าถอดเจ้าตัว อ่าครอบเกียร์ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นหลอดไฟนะครับ นี่นะครับ คือหลอดไฟเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทดลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ ว่า อ่าหลอดผมมันไม่ติดนะครับ นี่นะครับ หลอดไม่ติดนะครับ ไฟแสดงตรงนี้ติดนะครับ ก็แสดงว่าหลอดตัวนี้ผมขาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเป็นหลอดสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งหลอดตัวนี้ผมใช้เป็นแบบไอบูนะครับ สีก็จะออกเย็นๆจางๆกว่าสีน้ำเงินหน่อยนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราให้ใช้ครีมนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับทำการหนีบนะครับ หนีบหลอดขึ้นมาเลยครับ ซึ่งใช้มือนะครับ จะทำการถอดยากนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ผมถอดออกแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้หลุดลงบริเวณนี้นะครับ การถอดนะครับ หลอดที่ผมจะทำการเปลี่ยนคือหลอดตัวนี้นะครับ ก็ คือหลอดที่ สี่จุดสอง นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นสี น้ำเงินนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ เสียบเปลี่ยนลงไปได้เลยครับ ก็ขั้นตอนเสียบก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็ทำการเสียบไปเลยครับ ก็ดูแค่ว่าถ้าเสียบลงไปแล้วหลอดจะติดไหมนะครับ อ่านี่นะครับ ผมทำการลองเปิดแล้วนะครับ หลอดไม่ติดนะครับ ก็ให้เราทำการสลับขั้วนะครับ ก็ให้ทำการถอดออกมาได้เลย อ่านี่นะครับ ถ้าติดหลอดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการประกอบกลับคืนได้เลยครับ ก็วิธีการประกอบคืนนะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่เจ้าตัวนี้กลับไปก่อนนะครับ หลัง ซึ่งการประกอบกลับนะครับ เจ้าตัว ครอบเกียร์บอกตำแหน่งเกียร์ตัวนี้นะครับ จะใส่ยากหน่อยนะครับ ก็ให้พยายามดันลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าลงล็อกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ เรียบร้อย อาจจะใส่ยากนะครับ ซึ่งขั้นตอนการใส่ให้ใส่จากด้านล่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้พยายามดันเจ้าตัวบริเวณด้านบนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ดันมันขึ้นไปนะครับ ก็มันก็จะลงล็อกพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดกิบสี่ตัวตัวนี้นะครับ ที่เราทำการปลดออกนะครับ ก็จะลงล็อกกิบพอดีนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราใช้ นำเจ้าตัว ครอบเกียร์ตัวนี้นะครับ มาทำการใส่ได้เลยครับ อ่า นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดลงไปเลยครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเหลือเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ทำการปิดไปครับ นี่นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนเจ้าตัว หลอดไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับว่าจะติดไหมนะครับ อ่านี่นะครับ ติดนะครับ โอเคครับ ครับก็ถ้าหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน และก็เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านอื่นด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็รอติดตามรับชมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ